สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ทราบไหมคะว่าวรรณกรรมและวรรณคดีแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ครูพี่หน่อยจะมาไขข้อข้องใจให้กับทุกคนได้รู้ ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ความหมายและความสำคัญของวรรณกรรมและวรรณคดี วรรณคดีเป็นคำสมาส วรรณ รากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤต มีความหมายว่าหนังสือ คดี รากศัพท์มาจากภาษาบาลี หมายถึงการดำเนิน การไป ความเป็นไป ส่วนกรรม รากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤต หมายถึงการกระทำ การงาน กิจ พจนานุกรมราชบัณฑิตยสภาฉบับปี พ.ศ. 2554 ก็ยังให้ความหมายของวรรณคดีว่า วรรณคดีเป็นคำนาม หมายความว่า วรรณกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี มีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์ เช่น พระราชพิธี 12 เดือน มัทนะพาธา สามก๊ก เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะ ส่วนวรรณกรรม เป็นคำนามหมายถึง งานหนังสือ งานประพันธ์ บทประพันธ์ทุกชนิด ทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรอง อย่างเช่น วรรณกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ วรรณกรรมสมัยเสถียรโกเศศ วรรณกรรมฝรั่งเศส วรรณกรรมประเภทสื่อสารมวลชน สำหรับประเทศไทยนะคะ ที่มีการใช้คำว่าหนังสือก่อนวรรณคดี วรรณกรรมกล่าวก็คือ ในอดีตเราใช้คำว่างานเขียนทั่วไป เรียกว่าหนังสือ หรืออาจเรียกชื่อผู้แต่งประเภทงานประพันธ์ของเนื้อหา เช่น นิราศนรินทร์ หรืออาจใช้เรียกชื่อตามลักษณะคำประพันธ์ เช่น เพลงยาวพม่ารบนิราศที่ท่าดินแดง สำหรับประเทศไทยวรรณคดีเป็นที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2450 นั่นก็คือสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นสมัยที่ชาติตะวันตกเข้ามามีอิทธิพลในทุกๆด้านนะคะ พระองค์ทรงตั้งโบราณคดีสโมสรขึ้นเพื่อส่งเสริมการประพันธ์ การศึกษาประวัติศาสตร์ และงานทางโบราณคดี รวมทั้งพิมพ์และก็เผยแพร่วรรณคดีโบราณ เช่น ลิลิตยวนพ่าย ทวาททศมาส นิราศพระยาตรัง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการตรวจคัดหนังสือที่ได้ชื่อว่าแต่งดี เพื่อรับพระบรมราชานุญาต ประทับตาพระราชลัญจกรมังกรคาบแก้ว แล้วจึงได้ชื่อว่าเป็นวรรณคดี ต่อมาในปีพ.ศ. 2457 นั่นก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าตราพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการแต่งหนังสือให้ถูกต้องตามหลักของภาษาไทยสนับสนุนให้มีการแต่งเรื่องที่น่าอ่านได้ประโยชน์จากการอ่าน วัตถุประสงค์เช่นเดียวกับโบราณคดีสโมสรเลยนะคะ ต่อมาวรรณคดีสโมสรจะคัดหนังสือที่มีความพิเศษ เนื้อหาดี แต่งดี เพื่อที่จะเลื่อนฐานะเป็นวรรณคดี โดยมีการพิจารณาหนังสือประเภทต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ 1. กวีนิพนธ์ คือคำประพันธ์ประเภทโคลงฉันท์กาพย์กลอน 2. ละครไทย คือเนื้อหาที่ประพันธ์เป็นกลอน8 3. นิทาน เนื้อเรื่องที่เป็นร้อยแก้ว 4. หนังสือเกี่ยวกับละครพูดเขียนขึ้นเพื่อแสดงบนเวที 5. ความเรียง อธิบายหรือความอธิบาย เป็นการแสดงศิลปะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งที่ไม่ใช่แบบเรียนตำราหนังสือโบราณคดี หรือพงศาวดารนั่นเอง น้องๆ คงทราบที่มากันแล้วนะคะว่าในแต่ละเรื่องที่เราเรียกว่าวรรณคดีนั้น ไม่ใช่ว่าใครจะเรียกก็เรียกได้นะคะ แต่ต้องผ่านการพิจารณาคุณสมบัติที่มีเนื้อหาที่โดดเด่น และคำประพันธ์ที่ดีเยี่ยม จากวรรณคดีสโมสรก่อนนะคะ และหนังสือดีๆ ในรุ่นหลังๆนั้น หากไม่ได้รับการพิจารณานั้นต้องใช้คำว่าวรรณกรรมเท่านั้นนะคะน้องๆสำหรับวันนี้ครูพี่หน่อยขอจากลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ